สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมวยรายการนี้ทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเอ้ยมวยรายการนี้ทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับ เริ่มแข่งขันในเวลาบ่ายสองครึ่งแล้วก็ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดในเวลาบ่ายสองครึ่งเช่นกันครับก่อนจะไปทำการวิเคราะห์วิจารณ์ไปฟังทีเด็ดกันครับ ฝากแฟนหมัดมวยด้วยนะครับใครที่มองหาที่ออกตัวลงทุนใครหาที่ลุ้นที่เชียร์นะครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดครับเปิดให้ลุ้นเปิดให้เชียร์ทุกคู่ทุกยกเป็นมวยมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปด เป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลทราคาเดียวกันกับเวทีดีที่สุดในตอนนี้ครับสนใจอยากเป็นสมาชิกของพักยกหนึ่งหนึ่งแปดแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยครับ คู่แรกครับวาวานกเขากมสิบเอ็ดเจอกันกับทางด้านของสายลุง เอส พี กันศาสตร์แปะเมียนบุรีพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ วาวานกเขากมสิบเอ็ดครับปีนี้สิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจังหวัดสุรินทร์ซ้อมค่ายมวยลูกมะขามหวานประเภท เป็นมวยถนัดซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงวงในมีกดแขนไล่แขนดันแทงเด้งตีฟันศอกแม่นคม ฟอร์มหลังครับ แพ้คะแนนสิทธิชัย โทษทีครับฟอร์มหลังแพ้คะแนนเพชรสมัยตุลาหนึ่งเก้าที่ราชดำเนินครับสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเพชรสมหมาย ตุลาหนึ่งเก้าที่ช่องเจ็ดสีครับเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ช่องเจ็ดสีหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนวัชรพลววันทวีที่ราชดำเนินครับห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ส่วนคู่ชกสายลุง เอส พี กันศาสตร์แปะเมียนบุรีสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร มวยจากกระบี่ซ้อมที่ค่ายมวยแปะมินบุรีครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องดักสัตว์แข้งขวาต่อยหมัดขวาแม่นคมวงในปั้มตีแข็งแกร่งเด้งตีรุนแรงบู๊ดุดันขยันออกอาวุธ ช่วงนี้กำลังสดกำลังแรงครับฟอร์มหลังชนะคะแนนแมนสิทธิ์เจนิมที่ตะวันนาบางกะปิสิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์แพ้คะแนนวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ครับเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ตะวันนาบางกะปิหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ที่ช่องเจ็ดสีครับสิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ คู่นี้ครับมุมมองทัศนะผมชอบไปที่ วาวานกเขากมสิบเอ็ดครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะสายลุง เอส พี กันศาสตร์แปะเมียนบุรีครับ คู่ที่สองอำนาจเดชสิทธินายกโมดเจอกันกับชำป่างามปอประมุขพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์อำนาจเดชจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชสิบเก้าปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอโพธิพัฒน์เป็นมวยถนัดขวาประเภทมวยเข่าวงในเหนียวแน่นเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงบู๊ดุดันเตะขาต่อยหมัดรุนแรงแข็งแกร่งแข็งแรงท่าทนหดอดทนดี ฟอร์มหลังครับก็ ล่าสุดเลยไม่มีผลกับการตัดสินนะครับในการชกกับวันชัยน้อยสิงห์ป่าปากน้อยยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็แพ้นกยุคสามเกาะเต่าเพชรสุนนะครับสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกในศึกวันลุมพินีแล้วก็แพ้คะแนนเพชรแสนสุขโชติบางแสนเจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ช่องเจ็ดสีครับ ส่วนซัมปางามปอประมุขครับมวยจากอำเภอบางค้าจังหวัดฉะเชิงเทราอายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยปอประมุขเป็นมวยถนัดขวาประเภทจังหวะฝีมือ อาวุธจัดจ้านเตะขวาเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงนะครับต่อยได้ทั้งบู๊ทั้งบุญเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงผ่านเบอร์ดีเจอเบอร์ใหญ่มามากกว่า ฟอร์มหลังชนะน็อกยกสองปืนศักดิ์โยธิน ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ชนะน็อกยกสามสอนศึกกกัมปนาทครับ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็แพ้น็อกยกสองเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรี แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ทัศนมุมมองผมคู่นี้ครับทรงสไตล์คล้ายกันนะครับเป็นประเภทบูดุดัน ขยันออกอาวุธทั้งคู่นะครับมุมมองผมชอบไปที่ซัมปะงามปอประมุขครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่า เก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่าจะชนะอำนาจเดชสิทธินายกโมดครับ คู่ที่สามดากี้นกเขากมสิบเอ็ดเจอกันกับเอ็กต้าเพชรชมพูพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ดากี้มวยบุรีรัมย์ยี่สิบห้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานเป็นมวยเข่าในล้วนๆนะครับเปิดเกมเดินหน้าคว้าคอล็อกลัดเด้งตีดีฟันศอกคมบูดุดันขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรงนะครับแต่ว่าฟอร์มหลังๆไม่ดีฟอร์มหลังก็แพ้น็อกยกสี่วรพลเกียรติชัชนันท์ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ช่องเจ็ดสีแพ้น็อกยกสี่ลุงแสงตะวันโสภราชสิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ช่องเจ็ดสีแล้วก็แพ้คะแนนแลมโบเล็กวอจักรวุฒินะครับสิบธันวาคมหกห้าที่สุราษฎร์ธานีครับ ส่วนเอ็กต้าเพชรชมพูครับ มวยจากอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรยี่สิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรชมพูจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวมีศอกระยะประชิดดีวงในคว้าคอยัดแทงยัดไส้ดีนะครับนอกมีเตะมีต่อยหมัดศอกคมครบเครื่องกว่าฟอร์มหลังแพ้คะแนนลุ่งแสงตะวันสอพระราชยี่สิบสามกรกฎาคมหกหกที่เวทีมวยราชดำเนินแพ้คะแนนหยกเบชอวด ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนฟุกนาเกียรติฟ้าลิขิตสิบเอ็ดเมษายนหกหกที่ สารคามนะครับคู่นี้ก็ประเภทเอ่อ เขาเรียกว่ายังไงคู่นี้ก็เป็นประเภทที่ฟอร์มด้วยกันทั้งคู่นะครับฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่แต่ภาพรวมนะครับเอ็กต้าเพชรชมพูก็ยังดีกว่านะครับหลากหลายกว่าจะเป็นฝ่ายชนะดากี้นกเขากมสิบเอ็ดครับปิดท้ายกันที่คู่เอกประจำสัปดาห์นี้น่าดูมาก เป็นการเจอกันของมวยต่างศึกต่างสายเบอร์หนึ่งของทั้งสองสายนะครับเพชรสมานโสสมานกาเมนจากเกียรติเพชรเจสีเจอกับดีเซเล็กบิวเจซีจากเกียรติเพชร พิกัดกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ <coughs> เพชรสมานเป็นมวยจากสุรินทร์ยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ช่องเจ็ดสีทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานเป็นมวยถนัดซ้าย ประเภทจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมเชิงมวยจัดจ้านตั้งรับจับทางเก่งนะครับดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงวงในขวางหน้าดันแทงดีหมัดศอกคม ฟอร์มหลังชนะคะแนนเดโชปอบริลักษ์สิบสองมีนาคมหกหกที่ช่องเจ็ดสีชนะคะแนนปานเทพวีเคเขาใหญ่เจ็ดมกราคมหกหกที่ราชดำเนินชนะคะแนนเพชรแสนแสบสจโต้งปาจีนสิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ตะวันนาบางกะปิส่วนดีเซเล็กบิวเจซี มวยจังหวัดตรัง ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร แชมป์ ทู โฟร์ ยู รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ ทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่เป็นมวยถนัดซ้ายนะครับ ประเภทมวยเข่าแต่ หลักเหลี่ยมดีมีทั้งนอกมีทั้งในเตะต่อยแรงเดินได้ถอยเป็นวงในล็อกรัดเด้งตีดี ขยันออกอาวุธหมัดศอกคมฟอร์มหลังชนะน็อกยกสองมิเกลเฟอร์นันเดสแปดกรกฎาคมหกหกในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ที่ราชดำเนินชนะคะแนนเพชรศิลาวอลเลชายี่สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่รังสิตแล้วก็ชนะคะแนนเสาเอกออัจฉริยะยี่สิบเจ็ดเมษายนหกหกที่ราชดำเนินครับคู่นี้ครับทัศนมุมมองผมชอบไปที่เจ้าบ้านครับเพชรสมานสอสมานกาเมนนะครับต่อยที่ช่องเจ็ดสีหลักเหลี่ยมเชิงมวยอา หลักเหลี่ยมเชิงมวย ไอ คิว สมองมวยดีกว่านะครับน่าจะเป็นฝ่ายดักเตะซ้ายต่อยซ้ายทำคะแนนเอาชนะทางด้านของดีเซลเล็กบิวเจซีไปได้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทยด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ